เฮ้ยทำไมสัตว์มันวิ่งผ่านหน้าเยอะจังวะ ปาได้ไหมเนะโอ้โห อุ้ยโอ้โหโดนต่อยเฮ้ยเฮ้ยมีคนแซง แซงทำไมครับ <laughs> กลางอากาศ ฟาดโอ้ย จักรยานนี่ไง โดยการแบบว่าสะบัดตูดเออโอ้โหมันมันแย่งเราแดชไปแล้วหยุดครับ <laughs> โอเคเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งกับนาย PREBEL ในคอนเทนต์เกมเก่าเล่าใหม่นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะผมจะขออนุญาต move จากไรเดอร์มาสักหน่อยก็แล้วกันนะ โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นเกมจักรยานหรรษานะครับ <laughs> ย้อนวัย กันอีกหนึ่งก้าว กับ Downhill Domination นะครับเกมจักรยาน สุดปั่นนะครับ คิดว่าทุกคนน่าจะเคยสัมผัสมาแน่นอน สำหรับคนที่อยู่ในยุค PlayStation ทู นะ โอเคนี่ก็จะเลือกตัวละคร มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะมีห้าตัวนะหลักๆสามารถกดสี่เหลี่ยมเพื่อดูข้อมูลตัวละครได้นะครับ แต่ละคนก็จะมีแบบว่า อ่า จุดเด่นต่างกันนะ โอเคผมจะเล่นอ่าเล่นตัวไหนดี เล่นน้องใหม่แล้วกันน้องใหม่ <laughs> เรียกจะชื่อไทยเลย เป็นคนญี่ปุ่นนะนะเอออ่าก็จะมีแบบว่า เลือก จักรยานช่วงแรกนะ มันแบบว่าก็เป็นจักรยานเบสิกนะเออยัง แบบว่า ซื้อไม่ได้ดูดิตังแบงค์มีศูนย์น่ะ <laughs> อยากได้รถแรงๆสักคัน นะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
ปริญญาไม่มี แต่มี
มาไม่รอช้ามาด่านแรก stage แรก มาจะมา เปิดโหมดความบันเทิง เบาสมองสักหน่อย <laughs> โอเค อ่ะเท่านี้แหละดูวิวแค่นั้นพอละมา โอ้คิดถึงมาก อู้อู้ต่อยได้ครับเราสามารถต่อยทำให้คู่ต่อสู้แบบว่าเล่นยาก วู้โชว์ท่าเก็บเกรด โอ้ได้ขวดเลยอะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนึกว่าหน้าทิ่ม <laughs> เสียวแวบ อากด อาร์ สอง เพื่อกระโดดเฮ้ยอู้ ฉากเสี่ยงตายสุดๆ เดี๋ยวทำไมที่สามเฮ้ย มีคนขับรถผ่านโดดฟุจุ ลีลาเราไม่ธรรมดา ยังไม่ที่หนึ่งอีกนะยังที่สี่อยู่เลยมา ใครแซงนู่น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  ปาขวดใส่ <laughs> อย่าแซงครับหยุดก่อน หยุดก่อนครับ โอ้โหมันมันแย่งเราแดชไปแล้วหยุดครับ <laughs> โคตรทารุณ ทารุณกรรมสุดโอ้ยเดี๋ยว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 เอาที่หนึ่งแล้วว่ะ ที่หนึ่งแล้วว่ะ โอ้โห ไม่ใช่งานยากนะบอกเลย ฟิว โอเค อ๋อ สำหรับอ่าพวกไอ้พวก perk ต่างๆเนี่ยที่มันจะมีให้เก็บเนี่ยแต่ละสีมันก็จะ ไม่เหมือนกันนะทุกคนเออมันจะแตกต่างกัน อย่างสี สีเขียวเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าการเพิ่ม stamina เนาะให้เรา ปั่นเร็วขึ้น นะสังเกตไอ้ตรงสี่เหลี่ยมฝั่งขวามือเนี่ยนะมันจะมีไอ้ช่องสี เขียวๆอยู่เนี่ยนะเออถ้า เรากด X ค้างแล้ว stamina มันหมดเราก็จะปั่นช้านะครับ เราต้องหาแบบว่าโชว์ท่า เอาเดี๋ยวกดผิดต้องแบบว่าหาโชว์ท่าเพื่อเพิ่ม stamina นะ เนี่ยเห็นไหมเออถ้าแบบว่าเก็บเรื่อยๆคือแบบว่ามันจะดีมาก โชว์ท่าเก็บ ถ้าไม่เก็บก็มันสามารถเพิ่มได้จากการโชว์ท่านะ ส่วนสีน้ำเงินก็จะเป็นการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนบวกทุกอย่างแล้วกันเออ บวก stamina แล้วก็สามารถอัปเกรดอาวุธนะครับ อาวุธที่แบบจะทำให้คู่ต่อสู้ของเราเล่นยากอะไรเงี้ยเออ อย่างอันนี้ตอนนี้ที่เราถือก็จะเป็นการปาขวดนะครับก็มันจะมีหลายอย่างนะมันจะมีต่อยมีเตะ มีแบบว่าอะไรนะเอาจักรยาน เอาตูดกระแทกอะ <laughs> เอาตูดจักรยานเอา มัวแต่พูด มันจะมีแบบว่าเอาตูดจักรยานกระแทกกันนะ <laughs> วู้ปล่อยมือ อย่างสวยอะ ล้มได้ไงวะ อ่า ส่วน stick เนี่ยก็จะเป็นการแบบว่า อ่าเอา ไม้หรืออะไรสักอย่างเลยแหละมาฟาดกัน <laughs> แต่ต้องไปอยู่ใกล้ๆนะ ส่วนตัวผมมองว่าไอ้ bottle เนี่ยดีสุดละ ข้อเสียมันมีแค่แบบว่าอะไรนะการ คือถ้าเรา ปาสามครั้งแล้วแบบว่ามัน ไม่โดนเป้าหมายนะมันก็จะ downgrade ให้เรานะกลับไปเป็น stick เหมือนเดิมเออ โหดูจากใน map ฝั่งซ้ายนี่คือแบบว่าสีแดงนำโด่งสีแดงน่าจะเป็นเรานะเออ เอ้ยจะ เฮ้ยโอ้โห มึงขับดีๆไปได้ส่วนสีเหลืองก็จะเป็นการ อัปเกรดอาวุธอย่างเดียวนะครับ สีแดงก็จะเป็นการ sprint แล้วก็สีม่วง เอ่อสีม่วงจะเป็นการสีม่วงอะไรวะสีส้มสิ สีส้มจะเป็นการแบบว่าถ้าสมมติ เราขับจักรยานแล้วเราล้มอะไรเงี้ยเออมันจะ spawn ทันทีนะเออมันจะได้ไม่เสียเวลา ซึ่งผมมองว่าไม่ค่อยใช้ประโยชน์นะถ้า สำหรับคนที่เขาแบบว่าปั่นช่ำๆอะไรเงี้ยเออ แต่สำหรับเรานี่โคตรจะมีประโยชน์เลย <laughs> นอนบ่อยเหลือเกิน อ่ะ เฮ้ยโอ้โหชนกันลอกกระเด็นเลย <laughs> ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ เข้าเส้นชัยแล้วครับ โอ้โหไม่ยากเท่าไหร่ มาได้ตังค์เท่าไหร่ โอ้ได้เยอะอยู่นะแปดร้อย แปดร้อยเหรียญเนี่ย มันยังน่ายังซื้ออะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเราไปลุยต่อดีกว่ามา ลุยต่อลุยต่อด่านที่สอง โอ้ มันเหลือหกคนแล้วอะ ต่อยต่อย <laughs> เปิดก่อนได้เปรียบปู้ โอ้ มันต่อยใครไม่ล้มเลยวะเนี่ย โอ้ต่อยจนมันอัปเกรดเป็นไอเป็นเป็นคิกให้อ่ะ <laughs> ต่อยจนมันอัปเกรดอาวุธให้อ่ะ โอ้โอ้โหโชว์ท่านานไปหน่อยโทษที โอ้ วูจุ๊บหืม หุ้ยได้ไม้ได้ไม้แล้วได้ฟาดคนละ หนีไปไหนครับฟาดอุ้ย ฟาดไปโดดอุ้ยเฮ้ยขับชนขับชนมีคนขับชนครับ ฟู เอ้า โอ้โหจะโชว์โชว์ท่าเดียว จักรยานนี่ไง โดยการแบบว่าสะบัดตูดเออ เฮ้ยที่สองว่ะ เราจะโดนแย่งที่หนึ่งอย่างนั้นเหรอฮะ ปาขวด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอรอเขาก่อนให้เขาแซงไป อ้าว มันเบรกไม่ได้วะ <laughs> สนามที่สามโหมันดูมันโค้งเยอะจังอะ โอ้โห ผมไม่ชอบเลยสนามมันเลยที่มันโค้งเยอะๆเนี่ย โคตรจะไม่ถูก ไม่ถูกต่อยเหรอ <laughs> เดี๋ยว นอนเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าล่วงนะ อุ้ยโอ้โหโดนต่อย โอ้ได้ขวดแล้ว ขอปลาหน่อยครับ ขอปลาโอ้ยปลาไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยอย่าแซงครับ อย่าแซงครับห้าม ที่หนึ่งมันไปนู่นเลยเว้ย อุ้ยโอ้โหเกือบโดน กวางเกะกะ โดนแซงยังวะเนี่ย โอ้โหนึกว่าโดนแซงแล้ว เฮ้ยจะ เก็บอุ้ย กุญแจในการแบบว่านำห่าง เราจะพลาดเก็บไม่ได้ ขับดีๆหน่อยเดี๋ยวล้ม <laughs> กว่าจะได้ที่หนึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย เอ้ยจะ วู้ มันจัดจัดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าวิ่งตัดหน้า เมื่อกี้ไอ้ด่านแรกก็ชนกระรอกปิวไปแล้ว <laughs> ชนปิวไปแล้วรอบหนึ่ง อ่ะโอเค เฮ้ยทำไมสัตว์มันวิ่งผ่านหน้าเยอะจังวะ ปาได้ไหมนะโอ้โห เบรกไม่ทัน โอ้ยฟาดฟาด โอ้โห มัวแต่ฟาด ไม่น่าเล่นเลยอืม กระแทกไปอ้าว ล้มสองครับล้มสอง ขอฟาดนะครับไม่ฟาดก็ได้ ไม่ฟาดก็ได้เพราะฟาดไม่โดน <laughs> อ่ะได้ขวดแล้วอู้ ว่าตรงนี้มี perk เยอะเอ้า อู้โอเคอู้ได้ dash พอดี ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืมโอ้โห แล้วแบบเขาเข้าใจเลือกสนามนะ <laughs> ธรรมชาตินี่แบบว่ามาเต็ม ไม่ได้หมายถึงต้นไม้หมายถึงสัตว์เนี่ยอย่างเยอะเฮ้ย stamina หมดอะดิ ต้องโชว์ต้องโชว์แล้วต้องโชว์แล้วต้อง show off สีน้ำเงินฟึบ สวยเฮ้ย <laughs> นึกว่าล้ม อะ เรียบร้อย <laughs> ที่หนึ่งสามด่านติดอะน้องๆไหนไปดูดิมซื้ออะไรได้อ๋อซื้อแยก ซื้ออะไรแยก นี่ไง สองพันสี่กูซื้ออะไรไม่ได้สักอย่างดีซื้อได้ แล้วมันเพิ่มอะไรบ้างไงไอ้สีแต่ละสีนี่คือมันเพิ่มอะไรวะ <laughs> ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ล้อ แปดร้อยซื้อได้ไอ้ซื้อนี้กับไอ้นั่นไปก่อน แล้วก็อันนี้ อันไหนที่เพิ่มก็ซื้ออันนั้นแล้วนะ <laughs> เออไหนมันเพิ่ม ก็ซื้ออันนั้นไปก่อน แล้วก็ไอ้ตรงโครงยังซื้อไม่ได้ ดีสุดคือเท่าไหร่อ่ะสองพันสี่ โอเค เราดองตังไว้นะเออ มา ด่านที่สี่ แถมหน่อยละกันลืม save ต้องเล่น <laughs> จริงๆว่าจะพอตั้งแต่ด่านสามแล้ว ต่อยต่อยต่อย อุ้ยโอ้โหโดนแซง แซงโค้ง เฮ้ยแดชแดช สวยวู้ มาเลยใครอยากแซงมึงแซงกูปาขวดใส่ <laughs> โคตรใจร้ายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ นึกว่าล้ม เฮ้ยมีคนแซงเหรอ อย่าเด้ออย่าเด้อ ไหนวะ ฟิว โอ้ด่านยาวอยู่นะ ไม่เป็นไร เราพลาดเองลืม save แถมแล้วกัน ฟู เฮ้ย โอ้โหท่ายากซะด้วย <laughs> ท่ายากซะด้วยใจหายแวบนึกว่าล้ม เฮ้ยอันล้มจริงอันเนี้ย <laughs> เฮ้ย มันมันตามมาไวยังวะ เราลงล่างดีกว่า เฮ้ยที่หนึ่งแล้ววะ อืม ไม่เห็นว่ามีไอ้นี่ <laughs> ไม่เห็นว่ามันมีให้แดช ปล่อยเลยแล้วกันเอออุ้ยอะไรวิ่งตัดหน้าเลยวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนแซง แซงทำไมครับ <laughs> กลางอากาศ อุ้ยโอ้โห ทำอะไรวะเนี่ย ต่อยล่วงเลย อู้ อย่างเท่ เอาเอาเดี๋ยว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  หลบครับ กรุณาหลบโอ้โหลงน้ำอีกแล้ว ปลาขวด <laughs> ปลาเรียงตัวบอกเลยใครแซง ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเฮ้ยทำไมเราที่หกอ่ะ วู้ เฮ้ยที่สองแล้วเว้ย เฮ้ยด่านนี้แบบว่าสูสีไม่มีใครนำห่างเลยวะ วู้ เฮ้ยเฮ้ยหินโอ้โห ป่า โคตรบันเทิง บอกแล้วเกมปั่น ปั่นประสาทไม่เอ้ยปั่นจักรยานไม่ปั่นประสาทใช่มันจะมีอีกไหมเนี่ยหินนะ <laughs> จะได้ชะลอ ให้มันไปกันก่อน โอเค ไม่น่ามีแล้วมั้ง ตรงนี้โดดได้เหรอโอเค เฮ้ย เล่นท่ายากซะละ เราตามมาแล้วมั้งนะ มันต้องรีบแบบว่าเอา bottle มา เอายังไม่ได้ โอ้โหแล้วเก็บอัปเกรดไม่โดนด้วย <laughs> เก็บไม่โดนด้วยเมื่อกี้ โอเคเราได้ bottle ละ ปล่อยมือท่าแต่ละท่าคือแบบว่า ถ้าจับจักรยานไม่ทันนี่คือเรียบร้อยเลยนะ <laughs> อุ้ยโอ้โหลงน้ำอย่างเงี้ย อ่าถ้าแบบว่าเราลงน้ำหรืออะไรเงี้ยออกจากฉากอะไรเงี้ย อาวุธเรามันจะไม่ downgrade นะครับเพราะว่ามันเหมือนเราไม่ได้ล้มอ่ะเออนี่ไงล้มแล้วพูดถึงก็ล้มเลย <laughs> เฮ้ยทำไมที่สองอ่ะ ฮะใครมันแซงอ่ะฮะ ไหนโผล่มาดิ เป็นใครมาแซงอ่ะฮะ <laughs> โอ้ด่านนี้นานเว้ย โห ตัดเหนื่อยนะตัดเหนื่อยเออ คนตัดต่อตัดเหนื่อยแล้วนะไหนมีอะไรเออตรงนี้มีสีน้ำเงินให้เก็บ เก็บเลยครับ <laughs> บวกหมด โอ้ โอเค landing สวยอยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มันเลี้ยวไม่ได้เมื่อกี้ โอ้โห นี่กูมาปั่นจักรยานสวนสัตว์ปะเนี่ย โอ้โห โอ้โหไป ขับไปทางไหนก็เจอแต่สัตว์อะ โอเค กระโดด ฮึบเอ้า ทำไมมันล้ม อืด โอเค น่าจะ ไม่ไม่ไม่มีคนแซงเราแล้วนะเออเราน่าจะ ห่างอยู่ ห่างอยู่เท่ากับ เฮ้ยห่างห่างจริง ห่างใช้ได้ห่างใช้ได้อยู่ เออ โอ้โห กูหนีอุกกาบาตมาเจอกวาง มาเจอแพะ <laughs> เฮ้ยสนใจแล้ว วู้ฮู้ อ่ะโอเคสำหรับ Downhill Domination ก็ประมาณนี้นะทุกคน <laughs> โคตรมัน นะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกัน part หน้า